ย่าหนิงนะคะ หลังวันหวยออก หลังวันหวยออกเรากลับมาสู่สภาพเดิม สู่สภาพเดิมสิบหกสิบเจ็ดไม่มีจริง <laughs> เพราะว่าเราไม่มีเลยของเราไม่มีเลย วันนี้ย่าหนิงจะได้แกงหน่อไม้ส้มค่ะ แกงหน่อไม้ส้มอ่อนๆนะคะ และย่าหนิงก็มีไก่บ้านค่ะ ไก่บ้าน ไก่บ้านน้องเอกของเราก็จะต้องมีผักคุณตู่ค่ะ ผักคุณตู่ ผักหอมนะคะ มีผักหอมกระเทียม ใบมะกรูดสำหรับพริกที่เราจะโขลกนะคะ โขลกมีหอมหัวแดง มีตะไคร้ มี กระเทียม ย่าหนิงก็จะโขลกใส่กะปิด้วยนะคะ เราจะโรยด้วยหอม หลังจากสุกแล้วเราจะโรยด้วยหอมแล้วก็ผักคุณตู่นะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา เครื่องปรุงรสแล้วก็ปลาร้าผงชูรสนะ ใครไม่ทานก็ไม่ ยกก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล นี่โอคาค่ะโอกหักจากหวยนะคะ ถูกหวยรับประทานเรากลับสู่สภาพเดิมค่ะ หลังจากที่เรา ตื่นเต้นในช่วงเช้า แล้วบ่ายบ่ายมาแล้วก็คอตกนะคะ ไม่เป็นตามเป้าที่เราต้องการ ไม่เป็นตามเป้าที่เราต้องการกลับมาสู่หมวดเดิมค่ะ แกงหน่อไม้ส้มไก่บ้านนะคะ วันนี้ติดตามชมนะคะ ติดตามชมค่ะ กับอากาศร้อนๆเลยค่ะ กับอากาศร้อนๆนี่ย่าหนิงได้ข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวกินกับแกงหน่อไม้ส้ม ติดตามชมนะคะ